ทีนี้การลงสมัครสวเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายถูกป่ะคะ
ใช่
มันต้องจ่ายเท่าไหร่
2,500ป่ะ
2,500 ต่อการสมัครเพื่อได้รับเลือกตั้งเป็นสวแต่ท่านก็บอกอยู่นะคะว่าการสมัครเนี่ยส่วนใหญ่คนที่มาสมัครอยู่ในเกณฑ์ยากจนหมดเลยแล้วเอาเงิน
2,500 อืม
2,500 มาจากไหนนะคะการเลือกตั้งสวเนี่ยดูเหมือนจะวุ่นวายขึ้นทุกวันคุณผู้ชมการเลือกตั้งครั้งนี้จะล่มหรือเปล่าวันนี้นะคะเราก็จะต้องมาพูดคุยกันหน่อยเพราะว่าอะไรมีคนออกมาแฉกันเยอะมากวันนี้ค่ะขอไปคุยกับดร.สศิธรธนานิติโชตินะคะท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยสถาบันพระปกเกล้าตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
อืม ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ด็อกเตอร์ค่ะโอ้โหมันเกิดความวุ่นวายหลายคนบอกแทนที่เราจะได้สวตอนนี้เราจะได้สหคือสภาฮั้วมีการฮั้วเกิดขึ้นจริงเหรอฮะ
ครับ จริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับระบบมันออกแบบมา ให้ บรรดาผู้สมัครครับเขาจำเป็นต้องมีการสื่อสารพูดคุยกัน
ค่ะ
ครับ
นะครับคือถ้าพูดให้มันเป็นภาษาเชิงบวกอ่ะมันก็คือการ สร้างเครือข่ายนะครับแล้วก็แสวงหาบุคคลที่อุดมการณ์ตรงกับเรา
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าถ้าพูดในเชิงลบอ่ะก็คือเขาก็ไปเตรียมกันมาตกลงกันมามันก็คือฮั้วกันนะครับ
ฮะ ครับผม
แล้วอย่างนี้ถ้าสมมติว่า มันก็มองได้สองแบบอะค่ะ ทีนี้มันจะเรียกว่าเป็นการโกงการเลือกตั้งได้ไหมฮะ
คือต้องดูเป็นกรณีไปครับ คือวันนี้ที่เขาคุยกันวันนี้ครับคือเนื่องจากว่าสวครับอย่างที่ทั้งสองท่านได้สรุปให้ท่านผู้ชมฟังไปนะครับว่าประชาชนอย่างเราเนี่ยไม่ได้ลงไปเลือกหรอก
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าใครอยากจะไปเป็นสวต้องไปลงสมัคร
อืม
แล้วเขาก็จะเลือกกันเอง
ค่ะ
ใช่
นะครับ
ครับ
แล้วก็การสมัครเนี่ยเขาก็จะแยกเป็นกลุ่มๆนะครับแบ่งกันตั้งเป็นตั้ง20กลุ่ม
อ่า ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วอย่างนี้ก็
เสร็จแล้วก็จะมีระบบเลือกกันมาตั้งแต่ที่อำเภอ
ค่ะ
นะครับมาที่จังหวัดแล้วก็จะมาที่ประเทศนะครับ
จังหวัด ครับ
อย่างนี้ก็ฮั้วได้สิฮะ
ทีเนี้ย ก็คือมันอย่างนี้ครับคือโดยแต่ละขั้นเนี่ยนะครับในขั้นที่หนึ่งของระดับอำเภอนะครับยกตัวอย่างก่อนนะครับ
ค่ะ
รอบที่หนึ่งเนี่ยเขาจะต้องเป็นการเลือกกันเองภายในกลุ่มครับ สมมุติว่ากลุ่มอะไรล่ะกลุ่มศิลปินดาราอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับ
อ่า
ค่ะ
ใครที่เป็นมีคุณสมบัติตามเนี้ยไปลงสมัครอยู่ในกลุ่มเนี้ย
อืม
สมมุติในหนึ่งอำเภอนั้นน่ะมีกัน10คนในรอบแรกเขาก็จะเลือกกันเองให้เหลือ5คน
อืม
ครับแบบเนี้ยก็คือปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ามันมีคน2ประเภทครับ
ค่ะ
ครับ
ประเภทที่หนึ่งก็คือที่เขาบอกว่าฮั้วกันเนี่ยก็คือเป็นฮั้วแบบจัดตั้งเลย หมายความว่ามีคนออกเงินค่าสมัครให้คนไปลงสมัครในกลุ่มนั้น แล้วก็มีการกำหนดชัดเจนว่าไปเนี่ยไม่ได้ไปเลือกตัวเองนะไปเลือกคนอื่นซึ่งเป็นใครบ้างเพื่อให้เข้ารอบ
ครับ
ค่ะ
อ่า
ไอ้แบบนี้คือฮั้วชัดเจน
ครับ
นะครับฮั้วแบบจัดตั้งมีค่าตอบแทนแล้วก็จะเป็นที่มาที่คนตั้งคำถามว่าเงินตั้ง 2,500 บาทเนี่ยบางคนเนี่ยดูอาชีพดูการศึกษาแล้วเนี่ยดูรายได้ต่อวันแล้วเนี่ยไม่น่าจะมีเงินมาลง
ไม่
อืม
ครับผม
ให้มันเสียเวลา
ครับ
แบบฟุ่มเฟือยแบบนี้ใช่ไหมครับเสียเงินตั้ง 2,500 แล้วก็ตกรอบไปแบบนี้ใช่ไหมครับ
อืมครับ ยัง
กับอีกกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
คือเป็นกลุ่มที่เขาอาจจะเรียกว่า ลงสมัครโดยอิสระครับ
ค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วเขาเนี่ยก็มาดูรายชื่อบรรดาผู้สมัครด้วยกันที่อำเภอ แล้วเขาก็ไปพูดคุยสื่อสารกันแนะนำตัวกัน นะครับแล้วเขาก็ ถูกคอกันเขาก็อาจจะลงคะแนนให้กัน
ครับ
อืม
แบบนี้มันก็เป็นการถ้าเราบอกว่าเป็นฮั้วก็เป็นการฮั้วแบบไม่มีอามิสสินจ้าง
ค่ะ
อืม
หมายความว่าทุกคนมาโดยอิสระแต่ว่าโดยระบบเนี่ยมันกำหนดให้ คืออย่างตอนเลือกกันเองอะครับเขาให้2คะแนนครับ
ค่ะ
ครับ
คือเรามี2คะแนนเนี่ยหนึ่งเราอาจจะเลือกตัวเอง1คะแนนก็ได้อีก1คะแนนเราอาจจะเราจำเป็นต้องไปเลือกเพื่อนนะครับทีนี้เพื่อนคนไหนล่ะในกลุ่มอะที่เราจะลงคะแนนให้มันก็เลยเกิดปรากฏการณ์การพูดคุยตกลงกัน
อืม อืม
เขาก็อาจจะเรียกว่าอ้าวแบบนี้ก็ฮั้วเหมือนกันนี่ ก็คุณไปคุยกันมาตกลงกันมานะครับเพียงแต่ว่าไอ้แบบที่2เนี่ยมันเป็นธรรมชาติของคนที่เขาด้วยระบบมันออกแบบมาให้เขาต้องคุยกันแล้วก็แลกเปลี่ยน ความคิดความเห็นกันแล้วก็ถูกอกถูกใจกันก็เลือกกันครับ
ครับในเมื่อมีคนออกมาแฉเยอะมากแบบนี้นะครับดรครับมีโอกาสไหมที่การเลือกตั้งครั้งนี้จะล่มนะฮะถ้าล่มเนี่ยจะเป็นยังไง
คือผมคิดว่าถ้าเป็นปรากฏการณ์ที่บอกว่ามีคนฮั้วกันมีคนไปจ้างคนมาลงคะแนนกันเงี้ยอย่างเงี้ยผมคิดว่าไม่ถึงขั้นทำให้การเลือกสวครั้งนี้ล่มนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ากกต.ท่านเนี่ยก็จะมีอำนาจในการไปสืบสวนสอบสวนหาข้อเท็จจริงแล้วก็เอาผิดลงโทษ คนที่กระทำการแบบนั้นเพราะมันผิดกฎหมายถูกไหมครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าที่เขากลัวกันมากกว่านั้นน่ะคือวันนี้มันมีคนที่เขาเอาเรื่องพรบ ว่าด้วยการได้มาซึ่งสวนะครับกับระเบียบที่กกต.เขาเอามาใช้เนี่ยเพื่อการเลือกตั้งสวนะครับ เอาไปร้องที่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่ามันขัดกับกฎหมายรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยววันที่18นะครับวันอังคารหน้าศาลรัฐธรรมนูญท่านมีนัด จะวินิจฉัย นะครับว่าตกลงเนี่ยคำร้องเนี่ยมันฟังขึ้นไหมตกลงกฎหมายที่ใช้ในการเลือกสวกันอยู่ตอนนี้มันขัดรัฐธรรมนูญหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้น่ากังวลมากกว่าครับ
ค่ะถ้าสมมติล่มล่ะคะถ้าสวชุดนี้ในการเลือกแล้วอะไปไปมามายืดเยื้อแล้วดูไปดูมากกต.ตรวจแล้วมันมีการล่มเป็นไปได้ไหมว่าสวชุดเก่าจะกลับมาปฏิบัติหน้าที่
<laughs> ต้องบอกอย่างนี้ครับพี่เป็กกี้สวชุดปัจจุบันเนี่ยเขายังทำงานอยู่ครับ
ค่ะ
อืมใช่
คือเพียงแต่ว่าไอ้การเขาบอกว่ากลับมาทำงานคือตอนนี้เขาปิดสมัยประชุม
ค่ะ
เดี๋ยวเขาจะเปิดเดือนหน้านะครับวันที่3กรกฎาคมสมมุติว่ากระบวนการเลือกสวใหม่เนี่ยยังไม่สำเร็จ นะครับถ้ายังไม่สำเร็จเนี่ยแปลว่าชุดเก่าเขาก็จะได้ทำงานต่อไป
ค่ะแล้ว
อืม
นะครับวันที่ 3 กรกฎาคมที่เปิดสมัยประชุมเขาก็จะกลับมาทำงานเป็นสวของเขาต่อไปครับ
ชุดเก่านี่มีอำนาจอะไร ค่ะขอโทษ ค่ะ
อืม
แล้วกลับมาทำหน้าที่สวเนี่ยชุดเก่าสมมุตินะคะ
มีอำนาจอะไรไหมครับ
มีอำนาจอะไรบ้างคะ
มีอำนาจเหมือนสวปกติเลยครับ ถ้าสมมุติมีคนยื่นแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาเขาก็มีสิทธิ์ไปประชุมเพื่อ พิจารณาว่าจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบถ้ามีกรรมการในองค์กรอิสระว่าง นะครับเขาก็มีการกระบวนการสรรหาบุคคลขึ้นมาแล้วสวก็มีหน้าที่เป็นคนเห็นชอบเช่นกันว่าจะให้ไปเป็นกรรมการในองค์กรอิสระหรือไม่
ค่ะ
นะครับ
อืม
ตอนนี้มีพรบ
แล้วอำนาจในการโหวตนายกล่ะคะ
พรรคงบประมาณเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับก็ถ้าผ่านสภาผู้แทนราษฎรแล้วเนี่ยเข้าสู่ชั้นของสวชุดปัจจุบันก็จะทำหน้าที่ต่อในการพิจารณางบประมาณให้ประเทศไทยต่อไปครับ
แล้วอำนาจโหวตนายกล่ะคะมีอำนาจเหมือนเดิมไหม
อ๋อ ครับอันนี้มันไม่ได้จบไปเพราะว่าเป็นชุดเก่าชุดใหม่นะครับแต่ว่ามันจบไปตามระยะเวลาคือรัฐธรรมนูญกำหนดว่าในช่วง5ปีแรกนะครับของการมีรัฐสภาชุดแรกตามรัฐธรรมนูญนะครับ
ค่ะ
ให้การเลือกนายกเนี่ยเลือกกันโดยรัฐสภาคือสสบวกสวนะครับแต่
ค่ะ
อืม
ไอ้เงื่อนเวลาเนี่ยมันผ่านพ้นไปแล้วมันครบ5ปีไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้น
อ่า
คือ
ไม่ว่าสวเก่าจะกลับมาหรือสวใหม่จะได้ทำหน้าที่ ก็ไม่มีสิทธิ์มาเลือกนายกด้วยกันทั้งคู่แล้วครับ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นชุดเก่าหรือชุดใหม่ไม่มีสิทธิ์โหวตนายกนะ
อืม
ใช่ครับ
คะ
ครับผมครับผมและ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ที่ผ่านมานะครับดรคิดเห็นอย่างไรกับการทำงานของสวชุดเดิมบ้างครับ
ก็คือต้องยอมรับนะครับว่าท่านทำงานเนี่ยคือที่มาของท่านเนี่ยท่านมาตามบทเฉพาะกาล
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านก็จะมีภารกิจนะครับที่จะต้องเปลี่ยนผ่านการเมืองอ่ะหลังจากเกิดรัฐประหารเกิดการเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ นะครับมันก็จะเป็นรอยต่อนะครับแล้วก็อำนาจที่ท่านได้มาเนี่ยมันก็จะดูเหมือนว่ามันเยอะเกินไปจากความรู้สึกของประชาชนเช่นการมาโหวตนายกแบบนี้นะครับ
อืม
ค่ะ
มันก็เลยเกิดข้อขัดแย้งขึ้นหลายครั้งหลายหนนะครับเช่นการที่มีประชาชนผลักดันแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแล้วก็ท่านไม่เห็นชอบด้วยอะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ก็แต่ว่าก็เราก็เข้าใจได้ครับท่านมีภารกิจของท่านนะครับท่านได้รับการแต่งตั้งมาทำหน้าที่เปลี่ยนผ่านการเมืองให้เข้าสู่ระบบปกติซึ่งตอนนี้หน้าที่ของท่านก็สำเร็จแล้วครับภายใน5ปีที่ผ่านมา
อืม
ก็ถือว่าส่งไม้ต่อให้ชุดใหม่ทำงานต่อไปครับ
ครับ
ค่ะ
และคิดว่าวันที่16เนี่ยฮะจะมีการเลือกตั้งสวระดับจังหวัดนะครับอยู่ไหมหมายถึงว่าจะมีการเลือกตั้งวันที่16นี้จะมีการเลือกตั้งสวระดับจังหวัดไหมครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับก็วันนี้ก็วันศุกร์ที่14แล้ว
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับ
วันจันทร์
คงไม่มีเหตุอะไรเกิดขึ้นนะครับระหว่างนี้ก็คงเดินหน้ากันต่อไปครับแล้วก็อย่างที่บอกครับ
อาทิตย์ ครับ
ไอตัวที่จะทำให้สะดุดได้จริงๆก็คือศาลรัฐธรรมนูญท่านนัดวันที่18ครับยังไงรอบจังหวัดรอบนี้ได้เลือกกันแน่ครับ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ขอให้ท่านผู้สมัครสวที่ผ่านเข้ารอบเนี่ยไปรายงานตัวให้พร้อมเพรียงกันนะครับ
ในมุมมองของดร.คิดว่าการเลือกสวครั้งนี้ขัดต่อรัฐธรรมนูญไหมฮะ
ครับ
เท่าที่ผมดูและติดตามมานะครับยังไม่มีประเด็นอะไรที่ขัดหรือแย้งรัฐธรรมนูญครับคือก่อนหน้านี้มีเรื่องระเบียบกกต.
ค่ะ
อืม
ที่ออกมาแล้วเนี่ยศาลปกครองท่านมีคำวินิจฉัยบอกว่าขัดกับรัฐธรรมนูญซึ่งทางกกต.ก็น้อมรับแล้วก็ปรับแก้แล้วนะครับก็ไม่มีปัญหากระบวนการก็เดินหน้าไปครับ
ค่ะ เห็นว่ามีการจับฉลากด้วยเห็นว่ามีการจับฉลาก
ส่วนการกระทำต่างๆเนี่ย เรื่อง ครับเรื่องจับฉลาก
คะแนนเท่ากัน ค่ะ
ครับเรื่องจับฉลากเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับพี่เบกกี้ของการเลือกตั้งและก็การเลือกบุคคลของประเทศไทยมาแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับในการเลือกตั้งสสนะครับแม้ว่าเป็นการเลือกตั้งสสที่พวกเราไปกาบัตร
ค่ะ
สมมุติว่าคะแนนเท่ากันเนี่ยเขาก็จับฉลากครับ
อ่า
เพียงแต่ว่าโอกาสของการเลือกตั้งมันน้อยเพราะว่าคะแนนมันเป็นหมื่นคะแนน
ค่ะ
ครับ
โอกาสที่จะเท่ากันมันยากครับ
ครับ
อ่า
แต่สวที่เขาไปเลือกกันที่ระดับอำเภอเนี่ยบางครั้งเนี่ยมีสมัครกันอยู่5คน6คนในแต่ละกลุ่มครับ
ค่ะ
เลือกไปเลือกมายังไงมันก็มีโอกาสเท่าครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องออกระเบียบนี้มาเพื่อให้การเลือกมันเดินหน้าต่อไปได้ครับ
ครับแล้วในมุมมองของด็อกเตอร์นะครับหากประเทศไทยอยากได้สวที่โปร่งใสนะครับจะต้องมีการจัดเลือกตั้งแบบไหนเพื่อป้องกันการฮั้วกันครับ
ค่ะ
คือถ้าไม่อยากให้ฮั้วนะครับดีที่สุดอ่ะก็ต้องให้ประชาชนเป็นคนออกเสียงครับ
อ๋อครับผมฮะ นะ
วันนี้ขอบคุณดร.ด้วยนะคะขอบคุณดร.สติธรนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณ ครับผม
สวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครั้งหน้าเดี๋ยวโทรหาใหม่นะคะดร.
ครับผม ครับ
ค่ะ
ครับยินดีครับผม
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง